เคยลองจินตนาการถึงพลังที่มองไม่เห็น ที่ทำให้เราสามารถมองทะลุร่างกายของตัวเองได้ไหมครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวสุดทึ่งของรังสี X กันครับ การค้นพบที่ต้องบอกว่าปฏิวัติวงการแพทย์ไปตลอดกาลเลยทีเดียว เราทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับภาพเอ็กซเรย์กระดูกแบบนี้ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่เคยหยุดคิดกันไหมครับว่า เอ๊ะมันทำงานยังไงกันแน่ อะไรคือเทคโนโลยีสุดมหัศจรรย์ที่ช่วยให้เรามองทะลุผิวหนังแล้วก็เนื้อเยื่อเข้าไป เพื่อให้เห็นโครงสร้างข้างในร่างกายของเราได้ชัดขนาดนี้คำตอบเนี่ยน่าทึ่งไม่แพ้ตัวภาพเลยครับ แล้วทั้งหมดนี้มันก็เกี่ยวกับรังสีที่ตาเรามองไม่เห็นนี่แหละครับ โอเค ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจว่ารังสี X มันเปลี่ยนโลกของเราไปได้ยังไงเนี่ย อันดับแรกเลย เราต้องมาทำความเข้าใจหลักการทำงานพื้นฐานของมันกันก่อนครับ หัวใจสำคัญของภาพเอ็กซเรย์เลยนะครับ ก็คือการที่เนื้อเยื่อแต่ละส่วนของเราเนี่ยมันดูดซับรังสีได้ไม่เท่ากัน ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันคล้ายๆกับการฉายแสงเพื่อสร้างเงาเลย เนื้อเยื่ออ่อนในร่างกายเราอย่างเช่นผิวหนังหรืออวัยวะต่างๆ รังสี X จะทะลุผ่านไปได้ง่ายมากทำให้ส่วนนั้นบนฟิล์มเป็นสีดำหรือสีเทาเข้มๆ แต่ในทางกลับกัน เนื้อเยื่อที่หนาแน่นกว่ามากๆ อย่างกระดูก มันจะดูดซับรังสีเอาไว้เกือบทั้งหมดเลยครับทำให้เกิดเป็นเงาสีขาวสว่างขึ้นมาบนฟิล์ม และนี่แหละครับคือภาพที่ทำให้เราเห็นโครงสร้างข้างในร่างกายของเราได้ชัดเจน และไอ้เจ้ารังสี X ที่เราพูดถึงกันเนี่ย เอาเข้าจริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ เราไปดูคำตอบในเชิงฟิสิกส์กันหน่อยดีกว่าครับ ถ้าจะให้พูดตามหลักการเลยนะครับ รังสี X เนี่ยมันก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่งนั่นแหละครับ แต่เป็นคลื่นที่มีพลังงานสูงมาก แล้วก็มีความยาวคลื่นที่สั้นมากๆ ซึ่งคุณสมบัติพิเศษตรงนี้เองครับ ที่ทำให้มันมีอำนาจทะลุทะลวงสูงกว่าแสงสว่างที่ตาเรามองเห็นเป็นปกติ ถ้าเราลองไปดูแผนภูมิสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย จะเห็นเลยว่ารังสี X จะอยู่ใกล้ๆกับรังสีแกมมา แล้วก็อยู่ไกลจากโซนแสงที่ตามองเห็น ซึ่งก็หมายความว่ามันมีความยาวคลื่นที่สั้นกว่า และความถี่ที่สูงมากๆเลยครับ และนี่แหละครับคือที่มาของพลังของมัน พลังงานที่สูงกว่านี้เองที่ทำให้รังสี X เดินทางผ่านวัตถุที่แสงธรรมดาไม่สามารถผ่านได้ อย่างเช่น ร่างกายของมนุษย์เรา และนี่แหละครับ หน้าตาของเจ้าเครื่องกำเนิดรังสี X ที่ว่า ถึงหน้าตามันอาจจะดูซับซ้อนไปหน่อยนะครับ แต่หลักการทำงานของมันเนี่ย กลับตรงไปตรงมาอย่างน่าทึ่งเลย คืออย่างนี้ครับ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นข้างในหลอดสุญญากาศ เริ่มจากไส้หลอดทังสเตนจะถูกทำให้ร้อนจัดจนมันปลดปล่อยอิเล็กตรอนออกมา จากนั้นไฟฟ้าแรงสูงก็จะเร่งความเร็วให้อิเล็กตรอนพวกนี้พุ่งไปที่เป้าหมายซึ่งเป็นโลหะ พออิเล็กตรอนพุ่งชนเป้าหมายด้วยความเร็วสูงปรี๊ดแล้วก็หยุดลงอย่างกระทันหัน พลังงานจลน์มหาศาลของมันก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นรังสี X ซึ่งก็คือลำแสงที่เราใช้ในการถ่ายภาพนั่นเองครับ แต่ว่านะครับ ก่อนที่จะมีเทคโนโลยีล้ำๆแบบนี้เนี่ย เรื่องราวของรังสี X มันเริ่มต้นขึ้นจากความบังเอิญล้วนๆในห้องทดลองเลยครับ ย้อนเวลากลับไปนิดนึงครับ ในปี 1895 มีนักฟิสิกส์ชาวเยอรมันคนหนึ่ง ชื่อวิลเฮล์ม เรนเกน ตอนนั้นเขากำลังทำการทดลองกับรังสีแคโทดอยู่ แล้วระหว่างที่ทดลองเนี่ย เขาก็บังเอิญสังเกตเห็นว่า ฉากเรืองแสงที่วางอยู่ใกล้ๆ มันเริ่มส่องสว่างขึ้นมาเองอย่างน่าประหลาด ทั้งๆที่หลอดแก้วก็ถูกคลุมด้วยกระดาษดำสนิทอยู่ เขาเลยตระหนักได้ทันทีว่า เฮ้ย เขาต้องค้นพบรังสีชนิดใหม่ที่มองไม่เห็นแน่ๆ ซึ่งมันสามารถทะลุผ่านวัตถุต่างๆ ได้ และพอเขาลองเอาแผ่นฟิล์มถ่ายรูปมาวางไว้ รังสีพวกนี้ก็ได้สร้างภาพของวัตถุที่ขวางทางมันขึ้นมาจริง ๆ ด้วย แล้วด้วยความที่ตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่ารังสีปริศนานี้มันคืออะไรกันแน่ เรนเกนก็เลยเรียกมันง่าย ๆ ว่า รังสี X ตามตัวอักษร X ที่เราใช้แทนค่าตัวแปรที่ไม่รู้ค่าในวิชาคณิตศาสตร์นั่นแหละครับ ซึ่งเป็นชื่อที่ติดปากเรามาจนถึงทุกวันนี้เลย ทีนี้ถึงแม้ว่าภาพที่เราคุ้นเคยที่สุดจะเป็นภาพเอ็กซเรย์กระดูก แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เทคโนโลยีนี้มันไปไกลกว่านั้นเยอะมากเลยครับ คือมันไม่ได้มีแค่เรื่องการแพทย์อย่างเดียวนะครับ รังสี X เนี่ยมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของเราเยอะมาก ตั้งแต่การรักษาความปลอดภัยในสนามบิน ที่เราใช้สแกนกระเป๋าสัมภาระ ไปจนถึงการสำรวจอวกาศในทางดาราศาสตร์ หรือแม้แต่ในวงการศิลปะก็ยังใช้เลยค่ะ นักอนุรักษ์จะใช้รังสี X เพื่อมองทะลุชั้นสีของภาพวาดเก่าๆ เพื่อเผยให้เห็นภาพร่างที่อาจจะซ่อนอยู่ข้างใต้ เออ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่ว่ารังสี X ทุกชนิดจะเหมือนกันเป๊ะๆ มันจะแบ่งเป็นรังสี X ชนิดอ่อนที่มีพลังงานต่ำ อันนี้จะเหมาะกับการถ่ายภาพทางการแพทย์ เพราะมันทะลุเนื้อเยื่ออ่อนได้ แต่จะถูกกระดูกดูดซับไว้ได้ดี ในขณะที่รังสี X ชนิดแข็งเนี่ยพลังงานจะสูงกว่ามาก อำนาจทะลุทะลวงก็เลยสูงตามไปด้วย อันนี้ก็จะเหมาะกับงานที่ต้องการพลังงานเยอะๆ อย่างเช่น การสแกนวัตถุในสนามบิน หรือการใช้รังสีรักษาเพื่อทำลายเซลล์มะเร็งนั่นเองครับ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นแค่ความบังเอิญในห้องแลบวันนั้น ใครจะไปคิดล่ะครับว่ามันจะกลายมาเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาล ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่านี่มันผ่านมาเกือบ 130 ปีแล้ว แต่รังสี X ก็ยังคงเป็นเครื่องมือที่ขาดไม่ได้เลย ทั้งในทางการแพทย์แล้วก็วงการอื่นๆ อีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลามาได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ ครับ และแน่นอนครับว่าเทคโนโลยีมันก็ไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่ เครื่องเอ็กซเรย์ในปัจจุบันเนี่ยมีความปลอดภัยสูงขึ้นมาก ใช้ปริมาณรังสีน้อยลงกว่าในอดีตแบบเทียบไม่ติดเลย แต่กลับให้ภาพที่คมชัด แล้วก็มีรายละเอียดสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณการพัฒนาของเทคโนโลยีดิจิตอลและเซ็นเซอร์รับภาพที่ก้าวหน้าไปมากครับ เรื่องราวของรังสี X นี่มันสอนอะไรเราหลายอย่างเลยนะครับ บางครั้งการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็มาจากความอยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่เราไม่ได้คาดฝันมาก่อน มันได้มอบหน้าต่างบานใหม่ให้เราได้มองเห็นในสิ่งที่เคยถูกซ่อนเอาไว้ และมันก็ยังคอยเตือนใจเราอยู่เสมอว่า ยังมีสิ่งลี้ลับอีกมากมายในจักรวาลที่รอการค้นพบอยู่ คำถามก็คือ แล้วการค้นพบครั้งต่อไปที่จะมาเปลี่ยนโลกของเรา มันจะเป็นอะไรกันนะ